เดินทางไปนาะไปนาะไปดูดน้ำไปดูดน้ำออกจากแจกตะาก,กาพี่น้องเอ้ย <Hey. S 1> ดูดน้ำออกจากตะก,กาเนะาะตะกาน้ำท่วมหากัดชวบานกาดประวัตน้ำท่วมเนาะนี่กำลังขี่รถไปอยู่แล้วมาเบิ่งน้ำกันเนาะมาเบิ่งน้ำกันเส้นทางพี่น้องพี่น้องทางไปนา <c oughs> 就是你。

พี่น้องน,น,นะฮะยังสิย่างเข้าไปอีกสีเดบกจักนี่เข้าไปนี่แหละอุปกรณ์ที่จะมาดูดน้ำแล้วมาเบิง้งดูกันจักดูดน้ำอย่างเข้าพี่น้องเฮ้นเย,นยน้ำไหลเนาะน้ำติดคองเลยถ่วงถ่วงกาเลยถ่วง คอาประตุมก่อนจากบันจะกมาทําัตะกาของเพื่อนบานเนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นยาวนึงแลสดน้ําท่วมแต่ว่านมันสิเป็นได้มันสิสิแน่อยู่บส่นของดตานี่หาก็ว่ายังบ่ได้แตกซ้ําวมบงกันเนาะ นี่แหละฝุ่นงานฝุ่นตกตกนักขนาดอากาศจะท่วมวัดแล้วพ่ะน้ำท่วมมันจะแมน่นคักป่านนองสิจะเป็นตัวเรดูดเนาะจะดูดดูดน้ำออกก่อนถ้าปล่อยให้มันไหลออกเองมันกติซ้ามาบุญกันกันออาไปเอาจักก่อนนี่ก็ความหนักประมาณสิบป้าย ประมาณสิบป้ายกโลนี่เนาะทำการเบรกเข้าไปก่อนมันเบรกเข้าคนเดียวเนาะลองเบรกลองคนที่ลองบเบรกก่อนหอดแล้วหอดแ,แล้วพี่น้องจักก็ะอดแล้วเนาะฮอดบนสิด,ดูดแล้วมีแต่รอท่าการติดตั้งยังถ้าอยากห้องท่อเนาะมันมีอย่างอยากกันซื้อมาหนึ่งห้องห้องท่อ จังเลยอ่มีคนมาส่งให้กะัวกลัวยืนยิะ ມາຊົມຫມູ່ເພີນເນາະຊິຊິແຮງຫມູ່ນີ້ຄາຈະແຮງໄດ້ວ່າຈັງມາດຶງນໍາກັນມັນແຮງເປັນແນວນີ້ແຫຼະເນາະແຕ່ແນ່ລະແຮງລົງແນ່ລົງແລ້ວ